Toyota Fortuner ปี 05 แปลงหน้ายักษ์ครับ สีสันรอบคันผมให้ 80-90% เลยนะครับ ไฟหน้ารมดำนะครับ แม็กเดิมโรงงานนะครับ ยางปี 22 ดอกท่วมๆครับ ประมาณนี้ครับ เครื่องดีเซล 3.0 นะครับ เกียร์ออโต้ ขับ 4 4 wheel นะครับ รอบตัวถือว่าสวยเงางามครับ รถทรงดีครับเดิมๆครับ กุญแจรีโมทนะครับ ภายในเบาะหนัง 3 แถวสวยสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้ขับ 4 วิทยุจอ Android พวงมาลัย multifunction นะครับ ระบบแอร์ออโต้เย็นทั้งหน้าและหลังนะครับ สู้แดดได้สบายเลย เบาะ3แถวอยู่ครบครับ สวยๆเลย หนังสวยๆ ไม่มีช้ำ ไม่มีแตกตายงา ประมาณนี้ครับ รถเล่มพร้อมนะครับ เอกสารครบ ภาษี 68 ช่วงล่างดีครับ คัสซีสวย ยางอะไหล่ มีให้พร้อม รถเดิมๆบ้านๆนะครับ ขับขี่ดีครับ เอาไปเติมน้ำมันขับได้เลย ขายกันถูกๆไปเลยครับ แต่ตาร์ทเครื่องให้ชมนะครับ ติดทีเดียวนิ่มๆเงียบๆครับ เลขไมล์ 190,000 ครับ ไมล์ไม่เยอะครับ สภาพกิ๊บๆภายใน แอร์หลัง เพดานยังสวยอยู่ครับ แผงประตูมีบ้างนิดหน่อย สนใจมาลองชมลองขับดูได้ครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสมิธโฮมพาร์คต่างจังหวัดจอขับส่งให้ได้นะครับ ค่าส่งคิดตามระยะทาง ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย